สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพนากรก็พามาดูพื้นที่ที่จะทำโคกหนองน้ำโฮเดล ีบ้านยางคำหมู่หนึ่งนะคะตำบลเดือดศรีคันชัยนะคะก็จะขอแนะนำนะคะเจ้าของสวนนะคะขอท่านผู้ใหญ่ก่อนเลยผู้ใหญ่ครับผมในสมัยหาดีนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านยางคำหมู่หนึ่งตำบลเดือดศรีกันชัยนะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับคณะทางพัฒนาชนนะครับที่มาเยี่ยมเยียนพื้นที่นะครับเชิญเจ้าของพื้นที่นานะครับแนะนําตัวครับ

กบ,บอกีขออนุญ,ญาตต้มสวัคุณแม่นะคะคร<อ>ับแ <c oughs> ปมแปมผักตรงนี้เาจะปรับเปลี่ยนเรื่อยนะนี่เขาก็จะรื้อแหละเนี่ยมันจะเป็นผัวลันเตาว <c oughs> หว<ห>านกรอบเลยครับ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 ตัวนี้ก็เขาเรียกถั่ว บาานเเออุ่มยู่นี่เราใช้สารเคมีอะไรไหมครับพู้ใหญ่ไม่มีแกไม่ชอบเลยสารเคงี่มีกอ๋อเป็นอินทรีย์ล้วนเลยใช่ไหมครับมาดูมาดูสำหรับหน่อกล้วยที่มันเยอะๆเนี่ยแกจะให้เป็นบ้านญาติพี่น้องมาเอาไปปลูกโอเคครับผู้ใหญ่บ้านหมูสิงห์ก็ไปปลูกเป็นสามสีไร่แล้วในส่วนพริกในส่วนพริกเรายังมีปลูกย้อยถาก ตร,ตรงนี้เราขานะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นขาปลาขาทัา้มมมงนั้นเลยกล้วยมีส้มโอมีมะม่วงสอร้อยหน้าตรงในส่วนของด้านนู้นนะคะก็จะเป็นเนสตะนะครับผมไปสายและพัฒนากรประจำตำบลประกายดาวเราไม่มีเวลานะสองพัฒนากรเอเม่เอเมไปดีค่ะใหม่ โอ้ตากองไม่รอดนะคะเกือบสิรุ่ก่อนนี้ได้ไปผ่าตัดเ,ล,เลยติดงูเงินสากรนโอ้ขอบคุณค่ะต้อลงลุกลเบืองหลังมันแขงก็กินโปรตีมันต้องาอาขวาเมื่อื<ส>่นก<า>ับนาซีตไปสออนช่องเสีย